สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในระบบนิเวศธรรมชาตินะครับ การพบกุ้งก้ามแดงเครฟิชนะครับสัตว์น้ำเอเลี่ยนที่น้ำตกศรีดิษฐ์เขาค้อเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาให้ความเห็นกันว่าเป็นห่วงว่าระบบนิเวศเนี่ยมันจะพังหรือเปล่านะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวในรายงานว่ากรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าฮาร์ดี้ทินนะครับโพสต์ภาพกุ้งชนิดหนึ่งครับพร้อมกับรายงานว่าน้ำตกศรีดิษฐ์เขาค้อเพชรบูรณ์กับสิ่งที่เปลี่ยนไป นะครับกระทั่งมีสมาชิกในสื่อโซเชียลเนี่ยพาการแสดงความเห็นนะครับคอมเมนต์กับกุ้งที่ปรากฏในภาพนะครับเป็นกุ้งก้ามแดงครับคุณผู้ชมหรือว่าเครฟิชออสเตรเลีย ถูกจัดเป็นสัตว์น้ำเอเลี่ยนสปีชีส์ครับที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศกับแหล่งน้ำท้องถิ่นเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกุ้งก้ามแดงหรือว่าสัตว์น้ำเอเลี่ยนชนิดนี้เนี่ยนะครับจะจับสัตว์น้ำในแหล่งน้ำเนี่ย ทำที่ให้ตัวเองอยู่อาศัย ที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหารทั้งหมดนะครับก็คือจะกินนะครับและหากแหล่งน้ำไหนเนี่ยมีสัตว์น้ำเอเลี่ยนชนิดนี้เนี่ยอาศัยเป็นจำนวนมากอาจทำให้สัตว์น้ำท้องถิ่นเนี่ยมีโอกาสเกิดการสูญพันธุ์ได้เลยนะครับการพบสัตว์นะครับน้ำเอเลี่ยนชนิดนี้เนี่ยอยู่ในแหล่งน้ำท้องถิ่นถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงความอันตรายครับก็บอกหากมีการพบกุ้งก้ามแดงหรือว่าเครฟิชนะครับสัตว์เอเลี่ยนต่างถิ่นเหล่านี้เนี่ยควรทำลายทิ้งหรือสามารถจับมาประกอบเป็นอาหารได้ด้วยนะครับก็บอก ว่าที่ร้อยตรี ชัยรัตน์พุ่มช่วยครับประมงจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยชี้แจงนะครับว่าสำหรับภาพกุ้งที่ชาวโซเชียลเนี่ยพบว่าเป็นกุ้งก้ามแดงหรือว่ากุ้งเครฟิชเนี่ยนะครับ หรือว่าอีกชื่อนึงคือ lobster น้ำจืดครับถิ่นกำเนิดมันอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือครับทวีปยุโรปโอเชียเนียและบริเวณใกล้เคียงนะครับเช่น อิเลียนจายานะครับอิเลียนจายาแล้วก็เอเชียตะวันออกที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีการนำเข้ากุ้งชนิดนี้มานานแล้วครับร่วม20 ปีนะครับและที่มาของข้อมูลเนี่ยระบุว่าโครงการหลวงเนี่ยมีการเพาะกุ้งชนิดนี้ด้วยนะครับเป็นการเพาะเลี้ยงเท่านั้นเองครับและจะบูมเนี่ยในช่วงราวปี 2560 ถึง 2561 นะครับโดยเฉพาะการขายพ่อแม่พันธุ์ครับกรมประมงเนี่ยจึงมีการให้สัตว์น้ำชนิดนี้เนี่ยเป็นสินค้าควบคุมโดยผู้จะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเนี่ยต้องมีการขึ้นทะเบียนกับกรมประมงด้วยนะครับนี่ครับ ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ดังกล่าวนะครับว่าในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เดิมเนี่ยก็มีผู้เลี้ยงกุ้งชนิดนี้อยู่ 1,000 กว่ารายครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการเพาะเลี้ยงเนี่ยมันไม่ประสบผลสำเร็จครับทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลิกเลี้ยงกันไปตอนนี้เหลือเพียงผู้เลี้ยงเพียงเล็กน้อยนะครับก็มีการกำชับไปว่าหากเลิกเลี้ยงเนี่ย ให้มายกเลิกการขึ้นทะเบียนนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากกระแสบูมการเลี้ยงกุ้งชนิดนี้เนี่ยได้ลดลงมา ทำให้กุ้งเครฟิชเหล่านี้เนี่ยเริ่มหลุดออกไปตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แต่ด้วยจิตสำนึกของคนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการจะเลี้ยงบางคนก็จะนำไปปล่อยเป็นส่วนใหญ่ ที่ผ่านมาทางกรมประมงพยายามประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ส่วนการพบกุ้งชนิดนี้ที่แหล่งน้ำเขาค้อนะครับโดยเฉพาะที่ลำน้ำเข็กไม่ใช่ครั้งแรกนะครับโดยเมื่อปี 64 ที่ผ่านมามีชาวบ้านเนี่ยจับกุ้งชนิดนี้ได้เช่นกันครับขนาดไซส์เนี่ยราวๆ 6-8 นิ้วถือเป็นไซส์ใหญ่มากนะครับขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย ว่าที่ร้อยตรีชลัดยังบอกอีกครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ประมงจะเฝ้าจับตาและติดตามสถานการณ์กุ้งก้ามแดงในแหล่งน้ำที่เขาค้อโดยเฉพาะน้ำเข็กเนี่ยมาโดยตลอดแต่ไม่มีรายงานการพบกุ้งก้ามแดงหรือว่ากุ้งเคฟิชอีก กระทั่งล่าสุดครับมีชาวโซเชียลเนี่ยรายงานว่าพบกุ้งชนิดนี้อีกครั้งที่บริเวณน้ำตกศรีดิษฐ์ ที่ลำน้ำเข็กนะครับส่วนความคืบหน้าในการสั่งการให้ทางประมงอำเภอเขาค้อลงพื้นที่สำรวจจุดที่พบกุ้งก้ามแดงตัวนี้เนี่ยตามภาพที่ปรากฏเนี่ยว่าหลุดรอดลงน้ำได้อย่างไรเจริญเติบโตในแหล่งน้ำที่นี่ได้ยังไงนี่นะครับก็ สำหรับประเทศไทยนะครับไม่มีกุ้งในลักษณะเครฟิชซึ่งกุ้งน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือกุ้งก้ามกราม ซึ่งในลักษณะกุ้งก้ามกรามนี้เนี่ยไม่จัดว่าเป็นเครฟิช ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ใหม่ กุ้งชนิดนี้ถ้าพบเนี่ยนะครับที่เขามีการถ่ายกันลงโซเชียลเนี่ยกุ้งกล้ามแดงอะไรเนี่ยเคฟิชเนี่ย อาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศทำลายระบบนิเวศได้เพราะมันจะกินสัตว์น้ำชนิดอื่นๆนะครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ